คือแบบเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะว่า ทำไมถึงแต่งหน้าเป็นคราบ เพราะว่าไม่ได้ใช้มอยเจอไรเซอร์ก่อนแต่งหน้า ผิวเราอะถ้ามันแห้งแล้วไม่ได้บำรุงให้มันชุ่มชื้น แล้วไปลงรองพื้นเลยอะโอกาสเกิดการเป็นคราบอะเยอะมาก พอลงปุ๊บก็ต้องรอให้มันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยลงกันแดด แล้วก็รอกันแดดแห้ง แล้วก็ค่อยลงรองพื้น ใช้อันเนี้ยเพิ่งเคยใช้ เพิ่งเคยลองใช้สูตรนี้ปกติใช้แค่สีฟ้า ไม่ไม่รบกวนเมคอัพนะ แต่งหน้าแบบรีบๆลุคเบาๆงานผิว แป้งข้าว แต่งหน้าแบบรีบๆใช้ลิปได้เลยนะคะ ตาเขาไปเติมอายแชโดว์สีน้ำตาลเพิ่มมานะคะ อัดด้วย เขาทับด้วยบัตร รอบนึง เขาจะใช้เป็นขนตาแม่เหล็กโวซาโดนะคะ ปัดมาคาร่า